บทที่ 501 ฝนเทลงมา เรือหลัววอฉวนที่แขวนธงประจำตระกูล กงซุน ค่อยๆแล่นเข้ามาภายในห้องชมทิวทัศน์โปร่งโล่งสองชั้น ก็มีเหล่าผู้กล้าจอมยุทธกำลังนั่งโต๊ะร่ำสุราพลางพูดคุย กงซุนซิ่วกำลังถือจอกสุรายิ้มแย้มต้อนรับผู้มีฝีมือหน้าใหม่ทั้ง6คน การบำเพ็ญของเหล่า6คนนี้ล้วนไม่ได้ต่างห่างชั้นกันนัก มีเพียง2คนที่หลอมวิญญาณอยู่ในระดับสูงสุดแล้ว ซึ่งก็มากพอที่จะเป็นแขกผู้มีเกียรติของพวกตระกูลกงซุน คนที่กงซุนซิ่วจับตามองมากที่สุดก็คือ นักพรตชราผู้แทนตอนว่านักพรตเท่าชิงกู่ พวกเขาต่างเป็นจอมยุทธมือดีที่สู้จนกว่าชีวิตจะหาไม่ทว่าการสำรวจสุสานใต้ดินไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาถนัด ผู้รอบรู้เรื่องศาสตร์ฮวงจุ้ยและศาสตร์คาเนยไม่เป็นนักพรตก็ต้องเป็นโหรแต่คนก่อนหน้าส่วนมากล้วนหลอกลวง และช่วงหลังในยุทธภพก็หายากแทบจะไม่เหลืออยู่แล้ว กงซุนซิ่วได้ลองทดสอบนักพรตเท่าชิงกู่ผู้นั้นแล้ว มีเชี่ยวชาญในศาสตร์ฮวงจุ้ยและศาสตร์คาเนยจริง ซ้ำยังมีความรู้เรื่องค่ายกลอยู่บ้างอีกด้วย การสำรวจสุสานภูเขาหนานซานคืนนี้ต้องพึ่งพาทุกท่านแล้ว กงซุนซิ่วยิ้มพลางยกจอกสุรา เหล่าจอมยุทธที่นั่งอยู่พากันยกจอกสุราโดยพลัน เมื่อรู้ว่าเป็นคุณหนูใหญ่กงซุนที่เอ่ยขึ้นตามมารยาท ตระกูลกงซุนเป็นกลุ่มเจ้าถิ่นที่มีอิทธิพลอันดับต้นๆของเมืองยงโจวซึ่งสืบทอดมานาน300กว่าปีและเมื่อหลายปีก่อนหัวหน้าตระกูลคนปัจจุบันก็เป็นจอมยุทธสลายแรง เขาห่างจากขั้นสี่เพียงแค่ก้าวเดียว หากเมื่อใดที่เลื่อนสู่ขั้นสี่เมื่อนั้นก็จะได้เป็นเจ้ายุทธจักรแห่งยุทธภพ นอกจากนี้การหลอมวิญญาณขั้น7และกระดูกเหล็กผิวทองแดงขั้น6ตระกูลกงซุนก็ได้ล้ำหน้าไป2เท่าตัวแล้ว ทว่าคนที่คอยตัดสินใจเรื่องต่างๆในตระกูลกงซุนตอนนี้คือคุณหนูใหญ่ที่อยู่เบื้องหน้าผู้นี้ นางมีรูปโฉมงดงามใส่ชุดเสื้อคลุมตัวใหญ่สีฟ้าส่วนด้านล่างสวมกระโปรงรัดอกทรงจับจีบ ดูสุภาพชดช้อยอ่อนหวานตามแบบกุลสตรีชั้นสูงผู้รอบรู้มีมารยาทงาม แต่คนที่คุ้นเคยกับคุณหนูใหญ่ต่างรู้ดีว่าการบ่มเพาะของหญิงคนนี้อยู่ในระดับสูง เมื่อปีก่อนก็เข้าสู่ขั้นสลายแรงแล้ว และภายในตระกูลกงซุนก็มีเพียงหัวหน้าตระกูลเท่านั้นที่สามารถกดดันนางได้ นอกจากนี้นางยังประสบความสำเร็จด้านการทำกิจการอีกด้วย กิจการของตระกูลกงซุนที่อยู่ภายใต้การดูแลของนางนับวันยิ่งเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆในฐานะที่เป็นกลุ่มอิทธิพลแห่งยุทธภพ ตระกูลกงซุนจึงให้ความเคารพต่อการยุทธ แม้ว่าจะเป็นสตรีแต่ก็สามารถดำรงตำแหน่งหัวหน้าตระกูลได้ ดังนั้นจึงมีเหล่าจอมยุทธหนุ่มจำนวนมากปานขนบนตัววัวที่ยินดีจะแต่งเป็นเขยเข้าบ้านตระกูลกงซุน หลังดื่มไปได้หนึ่งจอกผู้คนก็เพลิดเพลินไปกับมื้ออาหารและเนื้อปูอันอวบอ้วนกันต่อ กงซุนซิ่วที่ไม่ได้มีความอยากอาหารอันใด จึงหันไปดูทิวทัศน์ทะเลสาบทั้งมองเรือลำเล็กลำใหญ่ที่ลอยอยู่รอบๆ จากนั้นก็มองเรือหวังจี้ออยฟางที่กำลังเข้ามาใกล้เรื่อยๆเมื่อชำเลืองบนดาดฟ้าเรือก็เห็นเด็ก2-3คนที่กินอิ่มแล้วออกมาวิ่งเล่นนอกห้องผู้โดยสาร พวกเราก็กินในส่วนของเรากันเถอะสวีทีอันเอ่ยขึ้นประโยคหนึ่งก่อนจะถอนสายตากลับมาแทะขาปูอยู่คนเดียว คืนนี้เขาคิดว่าจะไปวังสุสานใต้ดินเพื่อหาเล็บมัมมี่สารพิษและไอซากศพซึ่งได้จากเจ้ามัมมี่พันปีนั่นโดยไม่ต้องเสียเงินเลยสักนิด แต่การเคลื่อนไหวของตระกูลกงซุนก็สร้างความปวดหัวให้เขาอยู่บ้างจากการประโคมข่าวใหญ่อย่างต่อเนื่องการกระทำที่ครึกโครมยิ่งกว่าเดิมและคนที่ตายมากขึ้นเรื่อยๆนอกจาก3เรื่องดังกล่าวอยู่ต่อหน้าซากศพของนักพรตลึกลับนั่นจะต่างอะไรกับไก่ดินสุนัขดินเผาเล่า หากปล่อยให้เจ้ามัมมี่นั่นฉกฉวยแก่นโลหิตมากขึ้นเรื่อยๆจนสะสมพลังทำลายผนึกได้จะต้องเกิดภัยพิบัติเป็นแน่และย่อมมีมารปีศาจโผล่ออกมายามชาติจะล่มสลายซึ่งจากแต่ละเรื่องก็เป็นการยืนยันประโยคนี้แล้วสวิธีอันถอนหายใจอยู่ในใจ ทันใดนั้นเองเสียงหัวเราะที่ราวกับเสียงระฆังเงินก็ดังขึ้นจากนอกหน้าต่างเขาจึงหันหน้าไปมองเด็กสองสามคนที่กินปูจนอิ่มหนำแล้วก็กำลังวิ่งเล่นอยู่ด้านนอกตามทางเดินนอกห้องโดยสารซึ่งกำลังวิ่งไล่กันพลางหยอกล้อ ชุดเสื้อผ้าที่พวกเขาสวมใส่ดูดีไม่เลวเป็นเนื้อผ้าคุณภาพสูงคิดดูแล้วคงเกิดในครอบครัวฐานะร่ำรวยมีอันจะกินทว่าการมีอำนาจกับการมีเงินนั้นแตกต่างกันไม่น้อย ระหว่างที่กำลังวิ่งไล่กันอยู่นั้นเด็กตัวโตคนหนึ่งเข้ามาขวางทางจนกระแทกเด็กหญิงคนด้านหน้า เด็กหญิงจึงเซก่อนจะกรีดร้องขณะร่วงตกลงไปยังทะเลสาบ สวี่ทีอันปล่อยขาปูจากมือภายในดวงตาเกิดประกายแสงสลัวร่างกายพลันหายว่าเพียงชั่วครู่เขาก็โผล่ออกมาจากเงาของเด็กหญิงโดยที่จับคอเสื้อเด็กหญิงเอาไว้ ซึ่งเป็นวิชากระโดดสู่เงาของอันกู่ โอ้โห เด็กสองสามคนที่อยู่โดยรอบต่างจ้องมองเขาด้วยความชื่นชม สวี่ทีอันเขกศีรษะเด็กแต่ละคนแล้วเอ่ยสั่งสอนว่าวิ่งเล่นบนเรือแล้วยังจะกล้าก่อเรื่องขึ้นอีกเดี๋ยวจะพวกเจ้าฟาดให้ตายเสียเลยซึ่งเขายังกล่าวน้ำเสียงดูดุดันตามแบบจอมยุทธอยู่บ้าง ขณะเดียวกันเรือหวังจี้ออยฟางก็ทำหน้าที่เป็นเรือจับปลาเพื่อความสะดวกในการดึงอวนบนดาดฟ้าจึงไม่มีราวกั้นเลยไร้ความปลอดภัย เด็กเหล่านี้โดนตีไปจึงไม่กล้าโต้เถียงจากนั้นก็เดินกลับด้วยสีหน้าหงอยๆจากนั้นเขาก็กลับไปยังห้องโดยสารเพิ่งจะนั่งลงได้ไม่นานก็มีสามีภรรยาคู่หนึ่งเดินเข้ามาหาในมือผู้เป็นภรรยากำลังจูงเด็กคนหนึ่งอยู่ซึ่งก็คือเด็กหญิงที่ตกลงไปในทะเลสาบเมื่อครู่นี้ ขอบคุณท่านที่ช่วยนะขอรับชายหนุ่มประสานมือยกคารวะเขาสวมชุดคลุมที่เป็นนิยมอยู่ตอนนี้ซึ่งแต่งตัวได้ดูมีภูมิฐานทีเดียว ส่วนบนศีรษะผู้เป็นภรรยาก็ปกปิ่นระยะทองคำ สวี่ทีอันโบกปัดมือกล่าวอย่างรำคาญว่าไม่ต้องพูดเรื่องไร้สาระหรอกเจ้าจ่ายค่าปูโตนี้ก็แล้วกัน ชายหนุ่มนิ่งอึ้งชั่วขณะแต่เขากลับโล่งใจแล้วเอ่ยด้วยรอยยิ้มว่าสมควรแล้วสมควรแล้ว หลังจากเอ่ยขอบคุณอีกหลายครั้งจากนั้นเขาก็กลับไปด้วยใบหน้าเปี่ยมรอยยิ้ม ขณะที่เด็กหญิงตัวน้อยถูกผู้เป็นมารดาจูงออกไปก็พลันหันกลับมาทำหน้าบูดบึ้งใส่ลุงแปลกประหลาดที่หงุดหงิดคนนี้ เจ้าเป็นอะไร มู่หนานจือรู้สึกว่าอารมณ์ของอีกฝ่ายแปลกไปนิดหน่อย สวี่ทีอันตอบอย่างไม่สบอารมณ์เวนเอ้ยฝนใกล้ตกแล้ว นางเริ่มรู้สึกไม่ดีขึ้นมาในทันที มู่หนานจือกับพริบตาคู่งามก่อนชำเลืองไปที่นอกหน้าต่างเห็นว่าแดดส่องสว่างจ้ามันเหมือนฝนจะตกตรงไหนกันเนี่ย อีกทางด้านหนึ่งกงซุนซิ่วที่เห็นทุกอย่างกับตาตัวเองก็เอ่ยด้วยดวงตาเปล่งประกายว่าทุกท่านมีใครดูออกบ้างว่าเมื่อครู่นี้เขาทำได้อย่างไร จอมยุทธที่นิสัยหยาบคายสองสามคนขมวดคิ้วมองหน้ากันพวกเขาไม่ได้สนใจเหตุการณ์เมื่อครู่นี้เลย เมื่อกงซุนซิ่วพูดจบก็เผยสีหน้าประหลาดใจออกมาอย่างกระทันหันเพราะผู้คนโดยรอบมีความรู้และมากประสบการณ์กลับไม่สามารถบอกอะไรได้เลย สุดท้ายนักพรตชราที่ไว้เคราแพ้ก็พึมพำเอ่ยว่าเท่าที่ฟังคุณหนูใหญ่อธิบายน่าจะเป็นเคล็ดวิชาของเผ่าพันธุ์กู่ชนิดอั้นกู่หลายปีก่อนอาตมาได้เดินทางไปยังซินเจียงตอนใต้จึงเคยเห็นเคล็ดวิชาของพวกเขาซึ่งเชี่ยวชาญการกระโดดออกจากเงาดูลึกลับซับซ้อนและยากที่จะป้องกันมีเพียงจอมยุทธขั้นหลอมวิญญาณเท่านั้นถึงจะสามารถหยุดยั้งไว้ได้ กงซุนซิ่วมุ่นคิ้วกล่าวเคล็ดวิชาเผ่าพันธุ์กู่สามารถถ่ายทอดได้หรือไม่ แน่นอนว่าไม่ได้ คนผู้นั้นไม่ใช่คนซินเจียงกงซุนซิ่วพูด นักพรตเฒ่าชิงกู่ตะลึงส่ายศีรษะกล่าวว่าเช่นนั้นบางทีอาตมาอาจคาดเดาผิดหรือ กงซุนซิ่วพลันลุกขึ้นโดยไร้ความลังเลแล้วยิ้มเอ่ยว่าเมื่อบังเอิญได้เจอยอดฝีมือแล้วหญิงสาวอย่างข้าขอเข้าไปทักทายทุกท่านเชิญทำตัวตามสบาย นางหยิบตะเกียบคู่ก่อนจะขว้างออกไป ตะเกียบคู่นั้นพุ่งลงผิวทะเลสาบก่อนจะลอยอย่างเชื่องช้าทันใดนั้นเองกงซุนซิ่วก็กระโดดออกมาจากชั้นสองของเรือแต่ด้วยร่างของนางอรชรอ้อนแอนราวกับขนนกไร้น้ำหนักจึงโฉบผ่านผิวทะเลสาบเมื่อปลายเท้าแต่บนตะเกียบคู่ตะเกียบจมลงเล็กน้อยจนปรากฏระลอกคลื่นอย่างเบาบาง นางใช้กำลังดีดตัวออกไปสิบเจ้างอค่อยๆร่วงลงดาดฟ้าของเรือหวังจี้ออยฟาง ไม่ว่าจะไกลหรือใกล้ก็สามารถมองเห็นแขกเหล่านี้กำลังปรบมือส่งเสียงรื่นเริงนี้ได้ สวี่ทีอันก็เห็นฉากดังกล่าวเช่นกันทว่าเขากลับไม่ได้สนใจว่ามีหญิงสาวรูปโฉมงามคนนี้ที่กำลังเดินเข้ามาหาเขาและพูดวิจารณ์ว่าไม่เลวเลวสลายแรงขั้นห้านับว่าเก่งกาจทีเดียวมีฝีมือไม่เบาเลย พระมเหสีอิจฉาต่อความสามารถเหาะเหินไปมาได้เช่นนี้ยิ่ง นางเองก็ต้องการมีเคล็ดวิชาเช่นนี้บ้างจะได้ไม่ต้องขี่หลังมาให้เจ็บบั้นท้ายอีก หลังกงซุนซิ่วเข้ามายังห้องโดยสารก็กวาดสายตามองแขกที่อยู่บนเรือก่อนจะรีบตั้งเป้าไปที่สวี่ทีอันที่อยู่โต๊ะนี้แล้วเข้ามาหาด้วยใบหน้ายิ้มแย้มประสานมือคารวะอย่างสง่างามข้าแม่นางกงซุนซิ่วมิทราบว่าท่านผู้นี้มีนามว่าอะไรหรือ สวี่ทีอันพินิจมองนางก่อนจะตอบว่าสวีเทียน เขานำสวี่แปลงเป็นสวีส่วนทีอันก็คือเทียน กงซุนซิ่วยิ้มเอ่ยยินดีที่ได้รู้จักท่านพี่สวีข้ามีความสุขยิ่งนัก เจ้ามีความสุขเร็วไปหน่อยกระมังสวี่ทีอันแขวะอย่างไม่สบอารมณ์จากนั้นก็คุมตัวเองที่กำลังหงุดหงิดแล้วกล่าวอย่างราบเรียบว่าแม่นางกงซุนมีเรื่องอันใดหรือ กงซุนซิ่วจึงถือโอกาสนี้พูดว่าหากท่านไม่รังเกียจขอเชิญท่านพี่สวีย้ายมาพูดคุยที่เรือของตระกูลกงซุนได้หรือไม่ จากนั้นนางก็มองไปทางเรือลำใหญ่ที่กำลังแขวนธงตระกูลกงซุนอยู่ สวี่ทีอันพลันใจกระตุกว่าเพราะเขากังวลว่าการสำรวจสุสานวังใต้ดินของตระกูลกงซุนอาจจะไปช่วยคลายผนึกของมัมมี่ได้จึงรีบตอบทันทีว่าได้ แล้วหันมาพูดกับพระมเหสีว่าเจ้ารอข้าอยู่ที่นี่นะ มู่หนานจือชำเลืองมองกงซุนซิ่วปราดหนึ่งจึงเห็นว่าอีกฝ่ายมีรูปร่างอ่อนแอนดูอ่อนแอเลยดึงสายตากลับมาพยักหน้าพูดด้วยความวางใจว่า กงซุนซิ่วที่โดนหญิงงามอันดับหนึ่งแห่งต้าฟ่งตีตราว่ามีรูปร่างอ่อนแอนดูอ่อนแอก็ยิ้มอย่างสดใสดูงามไร้ที่ติเอ่ยว่าเชิญ ขณะที่ทั้งสองกำลังออกจากเรือหลัววอฉวนกงซุนซิ่วก็พูดขึ้นว่าข้าจะให้คนส่งเรือลำเล็กมารับนะ เมื่อพูดจบนางก็ได้ยินชายหน้าตาธรรมดาชุดสีครามอมดำที่อยู่ข้างกายส่ายหัวเอ่ยว่าเจ้ากลับไปคนเดียวก็พอ กงซุนซิ่วไม่โต้เถียงอะไรเพียงพยักหน้าอย่างกระตือรือร้นและแสดงฝีมืออีกครั้งปลายเท้าพลันเหยียบบนตะเกียบคู่ดูอ่อนช้อยราวกับขนห่านแล้วดีดตัวออกไปนับสิบจ้างงอกลับไปยังบนดาดฟ้าเรือโหลวอฉวนของตนเอง เมื่อร่อนลงถึงจุดหมายนางก็ราวกับรู้สึกถึงอะไรบางอย่างได้จึงหันกลับไปโดยพลันก็เห็นเงาดำดวงหนึ่งโผล่ออกมาจากกลางเงาของตนก่อนจะกลายร่างเป็นชายชุดสีครามอมดำ เป็นคนจากเผ่าพันธุ์กูจริงๆหรือ กงซุนซิ่วระงับอารมณ์แล้วพูดว่าท่านพี่สวีช่างมีความสามารถเสียจริงนะเจ้าคะ สวีชีอันพยักหน้าอย่างไม่แยแสต่อคำชื่นชมของกงซุนซิ่วเข้าตัวเรือแล้วเดินมายังโถงชมทิวทัศน์บนชั้นสอง ห้องโถงไม่ได้ใหญ่มากนักถูกตกแต่งด้วยสิ่งของเก่าแก่ดูโบราณที่โต๊ะกลมมีชายฉกรรจ์5คนกำลังนั่งอยู่ส่วนอีกคนเป็นนักพรตชราสวมชุดนักพรตเก่าซีด ทั้ง6คนชำเลืองเห็นจึงหันมามองด้วยสายตาพินิจพิเคราะห์ กงซุนซิ่วยิ้มแย้มเอ่ยแนะนำสวีชีอันให้ทุกคนรู้จัก ท่านสวีเป็นคนที่ไหนหรือ ชายฉกรรจ์ระดับหลอมปราณคนหนึ่งถามขึ้น เป็นคนจากเมืองหลวงสวีชีอันตอบ เหล่าจอมยุทธที่เดิมทีไม่ได้สนใจอะไรเขาในตาพลันเปล่งประกายพูดพลางยิ้มว่าเคยเห็นของเงินสวีหรือไม่ สวีชีอันนั่งลงแล้วตอบกลับว่าเคยเห็นอยู่หลายครั้ง กงซุนซิ่วได้ยินเช่นนั้นก็ร่วมวงสนทนาด้วยความสนใจได้ยินมาว่าของเงินสวีหน้าตาหล่อเหลากิริยาท่าทางสูงสง่าสุภาพบุรุษเป็นชายที่หาได้ยากบนโลก นางได้ยินเรื่องราวและการกระทำของของเงินสวีมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวในฐานะหญิงสาวที่ยังไม่ได้ออกเรือนนางก็ยิ่งอยากรู้รูปลักษณ์ของบุคคลในตำนานผู้นี้และยิ่งรู้สึกสนใจมากกว่าเดิม สวีชีอันลังเลอยู่สักพักก่อนจะทอดถอนหายใจเอ่ยว่าข้าเคยพบเจอเขาเป็นชายที่หน้าตาดีที่สุดจนทุกครั้งที่เจอเขาก็รู้สึกเทพเจ้าไม่ยุติธรรมไม่ได้เลย หน้าตาดีที่สุดกงซุนซิ่วกระพริบตาพึมพำว่าช่างเป็นชายผู้แสนวิเศษเสียจริง ให้ตายเถอะข้าแก้นิสัยเสียขี้โม้เช่นนี้ไม่หายเลยอย่าลืมความล้มเหลวจากเศษชิ้นส่วนหนังสือปฐพีครั้งก่อนสิสวีชีอันทบทวนการกระทำของตัวเองในใจ ต่อจากนั้นก็เริ่มพูดอวดเรื่องของเงินสวีจอมยุทธทุกคนต่างชื่นชมเคารพของเงินสวีผู้โด่งดังถึงขีดสุดและกล่าวกันตามตรงว่าหากไม่มีของเงินสวีก็ไม่มีต้าฟง วีรกรรมปลงพระชนได้แพร่กระจายมายังยงโจวซึ่งไม่ได้ไกลจากเมืองหลวงเท่าไรนัก กงซุนซิ่วจบหัวข้อบทสนทนาทั้งที่ยังอยากต่อก่อนพูดจะเข้าเรื่องว่าท่านพี่สวีท่านมายงโจวนานแล้วหรือยัง ช่วงนี้ได้ยินเรื่องวุ่นวายอย่างสุสานขนาดใหญ่บ้างหรือไม่ ตระกูลกงซุนกำลังหาผู้มีความสามารถเพื่อร่วมไปสำรวจสุสานข้าเห็นท่านพี่สวีมีฝีมือเลิศล้ำจึงอยากชวนท่านพี่สวีเข้าร่วมสำรวจสุสานด้วยกันนะเจ้าค่ะ จอมยุทธทั้งโต๊ะต่างนิ่งเงียบไม่มีการคัดค้านแต่อย่างใดเนื่องจากสุสานมีความอันตรายหากสามารถมีคนช่วยแบ่งเบาความทุกข์ก็ย่อมเป็นสิ่งที่ดีกว่าอยู่แล้ว หากทรงพลังแข็งแกร่งก็จะได้แบ่งผลประโยชน์ตามที่ควรจะเป็นหากอ่อนแอใช้การไม่ได้เกิดตายในสุสานก็จะถูกปล่อยไว้เช่นนั้นโดยไม่มีใครสนใจด้วยซ้ำสวีชีอันยังไม่ตอบตกลงในทันทีกลับถามอย่างลังเลว่าพวกเจ้ารู้เกี่ยวกับสุสานใต้ดินนี้มากน้อยแค่ไหน กงซุนซิ่วพูดจาไพเราะน่าฟังว่านายพรานในหุบเขาเป็นคนแรกที่ค้นพบสุสานแห่งนั้นเขาบังเอิญตกลงไปกลางถ้ำที่ทรุดทลายจึงพบว่าข้างในเนินเขาเป็นสุสานจากนั้นข่าวนี้ก็ได้แพร่กระจายมายังเมืองยงโจว จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ที่ตระกูลกงซุนได้ทำการปิดกั้นภูเขาหนานซานก็มีจอมยุทธพเนจรจำนวนไม่น้อยลงไปสำรวจสุสานทว่าไม่มีใครรอดกลับมาแม้แต่คนเดียวหลังจากตระกูลกงซุนได้รู้ข่าวนี้จึงรวบรวมผู้มีฝีมือลงไปยังสุสานซึ่งก็หายไปจากการติดต่อเช่นกันเกรงว่าคงยากที่จะรอดกลับมาแต่พวกเราได้ค้นพบว่าสุสานแห่งนี้สร้างขึ้นจากหินชิงกังมีมาตรฐานชั้นสูงข้างในจะต้องมีสมบัติอยู่เป็นแน่ สมบัติที่มีค่ามากที่สุดในนั้นโดนข้าเอาไปหมดแล้วที่เหลือก็มีแต่มัมมี่พันปีตนหนึ่งเท่านั้นแหละ สวีทีอันพูดสุสานแห่งนี้เต็มไปด้วยอันตรายยิ่งจอมยุทธที่ไม่มีความรู้เรื่องศาสตร์ฮวงจุ้ยศาสตร์คาแนและค่ายกลอยู่ข้างในนั้นย่อมตื่นตระหนกจึงยากที่จะรอดกลับมาคุณหนูใหญ่โปรดคิดทบทวนด้วยเถิด กงซุนซิ่วยิ้มแย้มมีเอ่ยคำใดกลับมองไปทางนักพรตเฒ่าชิงกู่ นักพรตชราลูบเคราพลางยิ้มเล็กน้อยตามที่อาตมาสังเกตดูเนื่องจากสุสานแห่งนี้อยู่มายาวนานเคยผ่านเกิดการทรุดอย่างหนักมาและค่ายกลข้างในนั้นก็โดนทำลายไปแล้ว 7-8 ส่วนบางทีอาจเหลือความอันตรายอยู่นิดหน่อยกลุ่มคนก่อนหน้าน่าจะตายด้วยภัยอันตรายเพียงเล็กน้อยดังนั้นการที่ตระกูลกงซุนจะออกหน้าลงสนามในครั้งนี้ทั้งรวมพวกข้าร่วมสำรวจสุสานไปด้วยแล้วทุกคนก็น่าจะพอช่วยเหลือกันได้ สวีทีอันมองไปทางคุณหนูใหญ่ผู้โฉมงามแล้วเอ่ยว่าพวกเจ้าคิดจะลงไปสำรวจสุสานเมื่อใด กงซุนซิ่วตอบคืนนี้ คืนนี้หรือพอดีเลยจะได้ใช้คนพวกนี้สำรวจเส้นทางเสียก่อนและคอยจับสถานการณ์ของมัมมี่ดูว่ามันฟื้นฟูพลังได้แค่ไหนแล้วสวีทีอันรู้ดีว่าถึงตัวเองจะพูดเตือนสัก 2-3 ประโยคก็ไม่สามารถทำให้จอมยุทธกลุ่มนี้ล้มเลิกที่จะไปสุสานได้อยู่ดี เขาควงจอกสุราทำท่าทางลังเลเอ่ยอย่างไม่มีทางเลือกตัวข้านั้นขาดความรู้อ่อนประสบการณ์จะไม่ขออยู่เพื่อสร้างความวุ่นวายขอบคุณคุณหนูใหญ่ที่เชิญชวนแต่ข้าอยากจะขอแนะนำแก่พวกท่านสักประโยคว่าหากพบสถานการณ์วิกฤตที่แก้ไขไม่ได้ให้ตะโกนเสียงดังว่าเจ้าลืมสัญญาที่ให้ไว้กับคนคนนั้นแล้วหรือไง ทุกคนพลันนิ่งตะลึง เขามองไปทางกงซุนซิ่วอีกครั้งแล้วกล่าวว่ารบกวนคุณหนูใหญ่ช่วยส่งข้ากลับด้วย กงซุนซิ่วยากจะซ่อนความผิดหวังให้คนจัดการเตรียมเรือลำเล็กแก่เขาเพื่อส่งอีกฝ่ายกลับไปยังเรือหวังจี้ออยฟาง สวีทีอันลุกขึ้นออกจากที่นั่งเมื่อเดินไปถึงบันไดก็หันตัวกลับมาเอ่ยด้วยรอยยิ้มเล็กน้อยว่าประเดี๋ยวฝนจะตกแล้วฝนในฤดูใบไม้ร่วงยิ่งตกไม่หยุดด้วยสิจะสำรวจสุสานคืนนี้อย่าลืมพกร่มไปด้วยนะทุกท่านขอตัวลา ยามเขาลงบันไดก็เกิดเสียงฝีเท้าดังตุ๊บๆตามไปด้วยจอมยุทธผู้หนึ่งอยู่ขั้นระดับหลอมปราณก็หัวเราะเยาะคุณหนูใหญ่ครั้งนี้ดูผิดแล้วกระมังดันไปเชิญคนขี้ขลาดเข้ามา ก็แค่คนขี้ขลาดยังแซงทำเป็นซ่อนความเก่งกาจสัญญาอะไรกันไหนจะฝนตกอีกทั้งหมดทั้งมวลก็เพียงหาข้ออ้างรักษาหน้าเสียมากกว่า จอมยุทธทุกคนต่างพากันส่ายหัวและคิดว่าเป็นเพียงคำแนะนำที่ไร้สาระ จะกลัวก็กลัวไปคนคนนี้ไม่เพียงขี้ขลาดเท่านั้นเพื่อจะรักษาหน้าถึงกับพูดจาลึกลับอวดความสามารถสั่นคลอนคนอื่น กงซุนซิ่วส่ายศีรษะยกจอกสุรากล่าวดื่มสุรากันเถอะ นางเองก็รู้สึกผิดหวังอยู่แล้วการพูดและบรรยากาศรอบตัวของคนคนนั้นล้วนแตกต่างกับชาวยุทธธรรมดาทั่วไป หลังจากทุกคนลบเหตุการณ์ออกจากสมอง ก็ร่ำสุราพลางพูดคุยกันต่อไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าใดทันใดนั้นเองก็ได้ยินเสียงซ่าซ่าอย่างหนักกงซุนซิ่วที่อยู่ข้างในกับเหล่าจอมยุทธต่างมองไปที่ทะเลสาบกันอย่างตกตะลึง ทะเลสาบเริ่มเกิดระลอกคลื่นอย่างหนาแน่นเสียงฝนตกหนักกลางฤดูใบไม้ร่วงสร้างความประหลาดใจให้แก่ผู้คน นี่มันกงซุนซิ่วดวงตาเบิกโพลง ภายในห้องโถงเงียบสงัดโดยพลัน บทที่502ผีดิบเขาอยู่ที่ใด1ฝนฤดูใบไม้ร่วงเทลงมาอย่างต่อเนื่องแม้จะไม่รุนแรงเท่าฝนฤดูร้อนแต่ก็มีสายลมหนาวเหน็บบาดลึกลงไปในผิวหนัง ยงโจวอยู่ติดกับเมืองหลวงไปทางใต้ความชื้นนออากาศสูงในช่วงหน้าฝนอากาศจะหนาวเย็นและเหนอะหนะเป็นพิเศษหากบ้านไหนไม่ปิดประตูหน้าต่างให้ดีเครื่องนอนเครื่องใช้และเสื้อผ้ามักจะชื้นเสียหมด ภายในห้องโถงที่เพิ่งพูดคุยดื่มกินกันอย่างสนุกสนานเมื่อครู่ตกอยู่ในความเงียบสงัดท่ามกลางม่านฝนโปรยปรายข้างนอก จอมยุทธระดับหลอมวิญญาณผู้หนึ่งเอ่ยพึมพำขึ้นมา ก่อนฝนตกน่าจะมีสัญญาณอะไรสักอย่างแต่นี่ไม่เห็นมี บรรยากาศความเงียบถูกทำลายจอมยุทธอีกคนหนึ่งก็กล่าวเสริมจริงสิพวกปลาในทะเลสาบน่าจะโผล่ขึ้นมาหายใจเหนือผิวน้ำเมื่อครู่นี้กระมัง เขากล่าวถึงเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่สามารถคาดการณ์เรื่องฝนฟ้าได้ เมื่อเห็นเช่นนี้จอมยุทธคนอื่นๆก็เริ่มออกความเห็นบอกเล่าถึงภูมิปัญญาเล็กๆที่ใช้คาดการณ์ฝนตก พูดคุยกันไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าปากประกาศสิทธิ์ของเจ้าหนุ่มคนนั้นดูจะเป็นเรื่องจริงที่พวกเขาต้องตกใจก็เป็นเพราะเทวดาดูจะให้ความร่วมมือดีเหลือเกิน บอกว่าฝนจะตกก็ตกจริงๆชวนให้รู้สึกคล้ายกับว่าเจ้าหนุ่มคนนั้นกำลังลั่นประกาศสิทธิ์ออกมา กงซุนซิ่วจิบสุราไปอีกหนึ่งเห็นนักพรตเฒ่านั่งนิ่งไม่พูดไม่จาก็ขมวดคิ้วพร้อมเอ่ยถาม ท่านนักบวชชิงกูดูเหมือนท่านจะมีความคิดต่างออกไปสินะ ทุกคนก็มองไปยังนักพรตเฒ่าทันควัน นักพรตเฒ่าผู้มีนามฉายาว่าชิงกูฟื้นคืนสติไม่ได้ตอบกลับทันทีทว่านิ่งเงียบไปอึดใจก่อนจะเอ่ยเสียงขรึม เช่นนั้นนักพรตเฒ่าผู้นี้ขอพูดตามตรงก็แล้วกันนะฝนฟ้านั้นสุดจะคาดเดาฝนบางจำพวกมีสัญญาณบ่งบอกฝนบางจำพวกไม่มีสัญญาณเตือนฝนบางจำพวกตั้งเขาชัดเจนแต่ไม่ตกลงมาฝนบางจำพวกไม่มีแม้แต่สัญญาณส่อเค้านึกอยากจะตกก็ตก พอรู้ว่าคืนนี้จะต้องลงไปสำรวจสุสานอาตมาก็คำนวณฟ้าฝนตั้งแต่ค่ำวันนี้แต่ไม่พบเค้าลางสักนิดว่าวันนี้ฝนจะตก นักพรตเฒ่าทอดสายตาไปยังทะเลสาบและกล่าวว่านี่เป็นฝนที่ผิดไปจากปกติ กงซุนซิ่วครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวปลาในทะเลสาบไม่โผล่ขึ้นมาหายใจ คำพูดของนางหักล้างกับคำพูดของจอมยุทธคนเมื่อครู่ ในตอนนี้สีหน้าของทุกคนก็พลันแปลกประหลาดไป ผ่านไปอีกครู่หนึ่งทหารระดับหลอมวิญญาณผู้นั้นก็เอ่ยถามเป็นการลองเชิงว่าหากไม่ใช่เรื่องบังเอิญเช่นนั้นแล้วเขานับว่าอยู่ในขั้นใดเล่า การพยากรณ์ฟ้าฝนในสายตาของทหารระดับต่ำนั้นเป็นการกระทำของเทพเซียนชัดๆอย่าว่าแต่ทหารเลยในสายตาของคนธรรมดานั้นคนที่สามารถพยากรณ์อากาศบันดาลฟ้าฝนได้ล้วนแต่เป็นเทพผู้ปกปักแผ่นดินทั้งสิ้น นักพรตเฒ่ากล่าวเนิบๆว่า เท่าที่ข้ารู้เจ้าแห่งวัดสานอแห่งสำนักพ่อมดสามารถบันดาลฝนได้โหรจากสำนักโหราจารย์สามารถสังเกตปรากฏการณ์บนท้องฟ้าและกำหนดปฏิทินโหราศาสตร์ได้หมอผีของเผ่าเทียนกูจากซินเจียงตอนใต้สามารถล่วงรู้เวลาและสถานที่ที่ฝนจะตกได้ มีเพียงสิ่งเดียวที่สามารถยืนยันได้ คือคนที่เข้าใจในศาสตร์เหล่านี้ ต้องเป็นผู้ที่อยู่ในระดับสูงจนน่าตกใจอย่างแน่นอน เหล่าจอมยุทธทั้งหลายต่างมองหน้ากันไปมา ในใจพลันสั่นสะท้าน กงซุนซิ่วลุกขึ้นเดินออกไปจากห้องโถง มองออกไปยังทะเลสาบอย่างไปท่ามกลางม่านพิรุณ หมอกลงหนาทึบสายฝนยามสาดฤดูหนาวเหน็บไม่เห็นเงาของเรือ หวังจี้ออยฟาง อีกต่อไป เจ้าลืมสัญญากับคนผู้นั้นไปแล้วหรือ กงซุนซิ่วเอ่ยประโยคนี้พึมพำซ้ำไปซ้ำมา ในปลายฤดูใบไม้ร่วงฝนระลอกนี้ยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่องถึง2ชั่วยาม และยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุด สวี่ทีอันอยู่ในห้องสุขาของอาคารเรือ หยิบเสื้อคลุมฟางและหมวกสานทรงกรวยออกมาจากชิ้นส่วนหนังสือปฐพี จะออกไปข้างนอกก็ต้องเตรียมชุดกันฝนกันหน่อย เรือ หวังจี้ออยฟาง จอดเทียบชายฝั่งอย่างเชื่องช้า เหล่าลูกค้าต่างแยกย้ายกันไปคนละทาง มู่หนานจือหน้านิ่งคิ้วขมวดตั้งใจมองพื้นถนนอย่างระมัดระวัง ตั้งใจไม่ให้เหยียบโดนจุดที่เป็นดินโคลน แต่ก็ไร้ประโยชน์ รองเท้าปักลายยังคงเปื้อเปื้อนโคลน ซึ่งทำให้นางอารมณ์เสียอย่างมาก เจ้าเป็นเทพดอกไม้กลับชาติมาเกิดไม่ใช่หรือ ตามหลักการแล้วเจ้าน่าจะชอบวันฝนตกและดินโคลนสิถึงจะถูก สวิทีอันจ้องมองนางที่ทำท่าทีกระฟัดกระเฟียดอยอยู่คนเดียว ลอบสบถสาบานในใจ โคลนโคลน ถ้าข้าซ่อนอยู่ในโคลนตมใครก็หาข้าไม่เจอ ไม่หยุดเลยเลิกคิดไปเสียข้าเป็นคนไม่ใช่ปลาหนีชิว เขาพยายามต้านทานผลข้างเคียงจากอั้นกูอย่างเต็มที่ การใช้ความสามารถของอั้นกูติดต่อกันเมื่อครู่ทำให้เกิดผลสืบเนื่องอันรุนแรง เมื่อกลับมาถึงโรงเตี๊ยมสวี่ทีอันก็สั่งให้เสี่ยวเอ้อยกอาหารเครื่องดื่มขึ้นไปส่ง และเริ่มกินอาหารเที่ยงมื้อที่สอง มู่หนานจือเข้ามาในห้องแล้วก็เตะรองเท้าปักลายของนางกระเด็นไปถึงหลังประตู เดินไปเดินมารอบห้องด้วยเท้าน้อยๆขาวนวลอ่อนนุ่ม นางเปิดหน้าต่างและปิดลงทันทีเม้มปากแล้วเอ่ยว่าข้าไม่ชอบยงโจวเลยสักนิดทั้งหนาวทั้งชื้น จะว่าไปแล้วนี่เป็นฤดูหนาวแรกหลังจากออกมาจากจวนอ๋อง สลัดฐานันดรพระชายาบอกลาพื้นทำความร้อนสุดหรูหรานี่จะต้องเป็นฤดูหนาวที่ยากลำบากสำหรับนางทีเดียว รู้ว่าหนาวแล้วยังจะเดินเท้าเปล่าอีก สวี่ทีอันชำเลืองมองต่ำลงไปก่อนจะผละสายตาออก ผิวเท้าขาวผ่องอวบอิ่มสวมแต่ไม้ผ้าปักลายขาวบุพื้นแดง เป็นเท้าหยกที่เรียกได้ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทีเดียว สวี่ทีอันหลับนอนกับหญิงสาวในสำนักสังคีตมามากมาย แต่ไม่มีเท้าของหญิงคนใดที่งดงามเท่าเท้าหยกของมู่หนานจืออีกแล้ว ทั้งนี้เป็นเพราะหนึ่งสาวๆในสำนักสังคีตจำเป็นต้องฝึกฝนการร่ายรำ จึงไม่อาจมีเท้าที่อ่อนแอขาวผ่องมีเลือดฝาดได้สองสาวงามนั้นแบ่งได้เป็นหลายระดับ ขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์ย่อมมีข้อบกพร่องทั้งสิ้นไม่มีใครสมบูรณ์แบบ มีเพียงสาวงามอันดับหนึ่งแห่งต้าฟ่งเบื้องหน้าเขาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น เทพดอกไม้ผู้กลับชาติมาเกิดผู้งดงามและเฉลียวฉลาดอย่างแท้จริง แม้แต่ผู้ที่มีสายตาเฉียบแหลมที่สุด ก็ไม่อาจมองหาจุดด่างพร้อยในรูปร่างหน้าตาของนางได้ คำชมเมื่อครู่ออกจะฉับฉวยไปสักนิด เพราะอย่างไรเสียสวี่ทีอันและนางยังไม่รู้ไส้รู้พุงกันดี เจ้ากินเยอะขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ พระชายานั่งลงข้างโต๊ะยกมือเท้าคางจ้องมองเขาพร้อมกับยิ้มแป้น ตั้งแต่ถูกคนถีบหัวส่งกินอะไรก็อร่อยทั้งนั้นและร่างกายถึงได้แข็งแรงอย่างไรเล่า สวี่ทีอันเยาะเย้ยตัวเอง เขาจัดการอาหารอันโอชาเต็มโต๊ะจนหมดเกลี้ยง ตะโกนเรียกเสี่ยวเอ้อให้มาเก็บจาน มู่หนานจือค่อยๆซุกเท้าหยกไว้ใต้กระโปรงของตน คมในฝักดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่นางเรียนรู้ด้วยตนเองในฐานะเทพดอกไม้กลับชาติมาเกิดผู้ทรงเสน่ห์ไร้ที่สิ้นสุดเพียงซ่อนเร้นความงดงามบนใบหน้ายังไม่เพียงพอรูปร่างอวบอัดสมส่วนของนางยังมีแรงดึงดูดใจชายทั้งหลายได้ดังนั้นนางจึงสวมใส่อาภรณ์ตัวหลวมโคร่งโดยเจตนา ท้องฟ้าค่อยๆมืดลงสอวิธีอันยืนมองอยู่ข้างหน้าต่างชั่วขณะและเอ่ยขึ้น คืนนี้ข้าจะไปวังใต้ดินไปหาศพโบราณพันปีนั่น มู่หนานจือสะดุ้งหยง ข้าจะไปดูสภาพของสิ่งนั้นและหยิบยืมอะไรบางอย่างมาจากมันไม่ต้องห่วงข้าจะกลับมาก่อนฟ้าสาง สอวิธีอันปลอบประโลม ในตอนนี้เองรถม้าคันหนึ่งก็วิ่งผ่านมาโดยบังเอิญเงาร่างของสอวิธีอันอันตรธานหายไปแล้วไปโผล่อยู่ใต้ท้องรถม้าเขาหลบซ่อนในเงามืดและจากไปพร้อมกับรถม้า สอวิธีอันกระโดดไปมาระหว่างรถม้าหลายคันค่อยๆเข้าใกล้ประตูเมืองขึ้นเรื่อยๆแล้วออกจากเมืองพร้อมกับเงาสะท้อนตื้นๆของเกวียนวัว อ้างอิงจากความสามารถในการควบคุมอันกูในปัจจุบันของเขาระยะทางสูงสุดที่เงาสามารถกระโดดได้คือรัศมี50เมตรระยะเวลาที่สามารถซ่อนตัวในเงาได้คือไม่เกิน1 เค่อ เกวียนวัวแล่นไปตามถนนสายหลักมุ่งหน้าไปทางตะวันตกคนขับเป็นชายชราพิจารณาจากใบผักที่เหลืออยู่บนเกวียนชายชราผู้นี้เป็นชาวไร่ปลูกผักอยู่ในหมู่บ้านข้างเคียง สวีทีอันเจาะทะลวงเงาออกมาสายตาทอดมองเกวียนวัวที่แล่นไปไกลลับตาจากนั้นก็หยิบดาบธรรมดาออกมาจากชิ้นส่วนหนังสือปฐพีหันกายมุ่งหน้าไปทางใต้ ท้องฟ้าในยามนี้เป็นสีดำมืดม่านราตรีเยื้องกลายเข้ามาใกล้เขาสวมชุดสีดำสนิทเดินไปตามลำพังท่ามกลางสายฝนพรำยามค่ำคืนพกเพียงดาบไม่พกร่ม สวีทีอันก้าวเดินเงียบๆตามลำพังหลบไปจากถนนสายหลักเบี่ยงเส้นทางไปยังเทือกเขาทางใต้ท่ามกลางดินโคลนหลังจากเดินอยู่นานภาพเค้าโครงของภูเขาหนานซานก็ปรากฏชัดแก่สายตา ในตอนนี้เองเขาก็เห็นหลุมลึกดำมืดตรงบริเวณช่องเขา ปากทางของหลุมลึกนั้นมีแต่หญ้าแห้งขึ้นเต็มไปหมดดูเหมือนว่าดินบริเวณนี้น่าจะอ่อนตัวและยุบลงไป สวีทีอันมองสำรวจเข้าไปในหลุมลึกก่อนจะหันหลังจากไปอย่างเด็ดเดี่ยว ไม่กี่นาทีต่อมาเขาก็วนกลับมาอีกครั้ง ยังหัวค่ำอยู่เลยถ้าข้าเข้าไปในวังใต้ดินตอนนี้ก็เท่ากับเป็นคนกรุยทางให้พวกนั้นนะสิ โชคดีที่วันนี้ยังอยู่ตามลำพังไม่ครบสองชั่วยามทั้งหมดนี้ทำไปเพื่อการฝึกตนทั้งสิ้น ให้ตายสิไม่คิดมาก่อนเลยว่าวันหนึ่งหลุมลึกจะดึงดูดใจข้ายิ่งกว่าอิสตรี เขากระโจนเข้าไปพร้อมกระตุกใบหน้า เทือกเขาหนานซาน ข้างถนนเรียบภูเขาแห่งหนึ่งมีกระโจมถูกตั้งเอาไว้หลายหลัง พื้นที่ป่าบนภูเขาลูกนี้ล้วนมีแต่คนของตระกูลกงซุนคอยคุ้มครองทำหน้าที่ป้องกันเหล่าชาวยุทธนกเจรอมาลักเล็กขโมยน้อย กงซุนซิ่วนั่งอยู่ในกระโจมดื่มชาร้อนรอบกองไฟร่วมกับนักพรตเฒ่าชิงกูและบุตรหลานตระกูลกงซุน ม่านกระโจมถูกเปิดออกกงซุนซิ่วหมิงที่สวมเสื้อฟางกันฝนก้าวเข้ามาถอดหมวกสานทรงกรวยออกพร้อมกล่าวว่า ซิ่วเอ๋อฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆพวกเราต้องรีบเข้าไปสำรวจแล้วหากกลับมาใหม่หลังฟ้าโปร่งข้ากลัวว่าฝนที่ตกลงมาจะทำให้ปากถ้ำถล่มลงมาอีก กงซุนซิ่วขมวดคิ้วแล้วส่ายหน้าลุงหกโปรดรอก่อนเถิดหากเจ้าสิ่งที่อยู่ในถ้ำยังไม่ติดกับพวกเราจะไม่ลงไปเด็ดขาด ความจริงแล้วสิ่งที่นางพูดบนเรือเมื่อตอนกลางวันเป็นเรื่องจริงครึ่งหนึ่งเท็จครึ่งหนึ่งคนที่พบในวังใต้ดินเป็นนายพรานจริงๆแต่ว่าเขาตายไปแล้ว เนื่องจากเขาไม่กลับบ้านเป็นเวลานาน นายพรานคนอื่นๆในหมู่บ้านจึงออกตามมาหาเขาและพบท่อนแขนขาดในบริเวณปากถ้ำที่ยุบลงมา ราวกับถูกตัวอะไรสักอย่างกัดถึงอย่างรุนแรง นอกจากแขนที่ขาดแล้วก็หาร่างกายส่วนอื่นไม่พบอีกเหล่านายพรานไม่กล้าอยู่ต่อเร่งรีบเก็บชิ้นส่วนแขนข้างนั้นกลับไปอย่างรวดเร็ว จากนั้นความแปลกประหลาดของที่แห่งนี้ก็ดึงดูดคนจากทางการและชาวยุทธจากทั่วทุกสารทิศให้หลั่งไหลมาที่นี่ ทว่าคนที่เข้าไปในสุสานนั้นไม่มีใครมีชีวิตรอดกลับออกมาเลย รวมถึงยอดฝีมือระดับหลอมวิญญาณ2คนของตระกูลกงซุนด้วย คนพวกนั้นอาจจะตายเพราะกับดักในสุสาน หรืออาจจะตายเพราะสัตว์ประหลาดที่อยู่ในนั้นก็ได้ เพื่อจับสัตว์ประหลาดกินคนในสุสาน กงซุนซิ่วนำหัวหมูที่เพิ่งฆ่าสดๆมาเกี่ยวกับตะขอเหล็กโยนเข้าไปในถ้ำพยายามล่อมันด้วยกลิ่นเลือด เชือกยังไม่ขยับเลย กงซุนซิ่งหมิงส่ายหน้า รอไปก่อน นักพรตเฒ่าชิงกูกล่าวยิ้มยิ้ม วิญญาณร้ายในสุสานอาศัยอยู่ที่นั่นมาเนิ่นนาน ขาดแคลนอาหารพวกมันไม่ได้กินบ่อยๆ จะออกล่าเหยื่อก็ต่อมาอยู่ในสภาพหิวโซเท่านั้น หากคืนนี้มันไม่ติดกับอาตมาแนะนำว่าให้รอต่อไป ชายหนุ่มคนหนึ่งจากตระกูลกงซุนถามด้วยความสงสัย วิญญาณร้ายที่ท่านนักบวชว่าหมายถึงผีดิบหรือขอรับ นักพรตเฒ่าชิงกูส่งเสียง อืม เป็นผีดิบหรืออาจเป็นสัตว์ประหลาดอย่างอื่น หรือหุ่นเชิดก็เป็นได้ดูจากลักษณะที่ชอบสูบเลือดกินเนื้อของมัน น่าจะเป็นสองจำพวกแรกไม่ว่าจะผีดิบก็ดีหรือสัตว์ประหลาดก็ดี เมื่ออยู่ใต้ดินนานๆย่อมกลัวแสงสว่างเป็นธรรมดาถ้าคิดจะจับพวกมันก็ต้องจับในตอนกลางคืน กงซุนซิ่วกล่าวเสริม ยอดฝีมือที่ตายอยู่ในสุสานมีจำนวนไม่น้อย ปกติผีดิบทั่วไปไม่มีพลังมากขนาดนี้ เม็ดฝนตกกระทบบนกระโจมก่อนจะแตกกระเซ็นเมื่อทั้งบริเวณหลงเหลือเพียงเสียงเดียว ความเงียบสงัดก็ถูกขับเน้นให้เด่นชัดขึ้น กงซุนซิ่วจิบชาร้อนและกล่าวขึ้นกระทันหัน วันนี้ข้าพบยอดฝีมือผู้หนึ่งที่ทะเลสาบหยางไป หากเชิญยอดฝีมือผู้นี้มาร่วมขบวนได้ การเดินทางครั้งนี้ก็วางใจได้ประมาณ9 ใน 10 ส่วน กงซุนซิ่วหมิงกล่าวอย่างตกตะลึง นี่มันเรื่องอะไรกันเล่ามาโดยละเอียดเดี๋ยวนี้ กงซุนซิ่วเล่าเรื่องของชายหนุ่มในชุดสีดำที่ผ่านพบคร่าวๆกงซุนซิ่วหมิงขมวดคิ้ว บางทีอาจจะไม่ใช่ยอดฝีมือก็เป็นได้ ไม่แน่อาจจะกุเรื่องขึ้นมาหรือไม่ก็เป็นเพียงความบังเอิญเท่านั้น นักพรตเฒ่าชิงกูยิ้มไม่คิดจะโต้แย้งแต่อย่างใด ที่คุณชายหกกล่าวมามีเหตุผลทั้งหมดนี้เป็นเพียงการคาดเดาของอาตมาเท่านั้น ความจริงก็เป็นดังที่ว่า กงซุนซิ่วเอ่ยถาม ลุงหกท่านเคยไปอาศัยอยู่ที่เมืองหลวงตั้งหลายปี น่าจะเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของคนชื่อสวีเทียนบ้างสิ กงซุนส่ายหน้าพร้อมรอยยิ้ม เมืองหลวงคือถิ่นพยัคฆ์หมอบมังกรเร้นกาย ยอดฝีมือทั่วไปในเมืองหลวงมักจะทำตัวสงบเสงี่ยม ไม่ใช่เพราะนิสัยใจคอเป็นเช่นนั้น แต่เพราะไม่มีใครกล้าทำสูงส่งวางอำนาจในเมืองหลวง 10 ของทองคำแห่งหน่วยลาดตระเวนยามวิกาล และลูกศิษย์ทั้ง6ของท่านโหราจารย์ ล้วนแต่เป็นบุคคลชั้นยอดที่มีความสามารถเก่งกาจทว่าทำตัวถ่อมตน นอกจากนี้ยังมียอดฝีมือในกองทัพขุนนางต่างแคว้นที่ก้าวสู่ตำแหน่งระดับสูงได้เป็นต้น ยอดฝีมือขั้นสี่มีมากจนเจ้าไม่อาจจินตนาการได้ทีเดียว คนเหล่านี้มีตัวตนอยู่จริงทว่าชื่อเสียงกลับไม่เป็นที่เลื่องลือ พวกวีรบุรุษแห่งยุทธภพที่ว่ามีชื่อเสียงโด่งดัง พอเข้าไปในเมืองหลวงแม้แต่ผายลมยังไม่กล้าสวีเทียนนั่นเป็นยอดฝีมือตัวจริงหรือไม่ ข้าก็ไม่รู้ ชายหนุ่มแห่งตระกูลกงซุนผู้หนึ่งกล่าวด้วยความทอดถอนใจ เพราะเหตุนี้เองสีหน้าของเงินสอวิถึงได้ต่างไปจากผู้อื่น ของเงินสอวี่มีชื่อเสียงโด่งดังตั้งแต่เปิดตัวทำตัวเด่นดังมาโดยตลอดและยิ่งเหิมเกริมขึ้นเรื่อยๆเมื่อก่อนก็โดดเด่นแค่เรื่องการคลี่คลายคดีหลังๆเป็นเพราะสังหารกาวอกงครั้งล่าสุดที่ชื่อเสียงสะเทือนเลื่อนลั่นก็เพราะปลงพระชนจักรพรรดิ ตอนแรกที่ราชสำนักส่งสารมาถึงยงโจวไม่มีใครเชื่อทั้งนั้น ชาวยุทธภพแห่งยงโจวต่างตบเท้าเข้าเมืองหลวงเพื่อสาะหาความจริงของเรื่องนี้ กงซุนซิ่วหมิงโบกมือก่อตั้งต้าฟ่งมาถึง600 ปีมีคนเช่นของเงินสอวี่เกิดขึ้นมาแล้วสักกี่คนเชียว กงซุนซิ่วรับฟังด้วยรอยยิ้มช่วงนี้เวลาที่พูดคุยกับผู้อาวุโสหรือสหายรุ่นราวคราวเดียวกันก็มักจะพูดถึงชายผู้เป็นดั่งเทพเซียนผู้นี้อยู่เสมอ เวลาอยู่ต่อหน้าคนนอกหรือผู้ชายนางมักจะสงวนท่าทีแต่พออยู่กับญาติพี่น้องผู้หญิงของตนนางจะผ่อนคลายมากขึ้นและร่วมพูดคุยเกี่ยวกับของเงินสอวี่กับพวกนาง ทันใดนั้นเองก็มีเสียงคำรามดังออกมาจากนอกกระโจม คุณหนูใหญ่คุณชายหกเจ้าสิ่งนั้นมันติดกับแล้วขอรับ บรรยากาศในกระโจมเปลี่ยนไปโดยฉับพลันกงซุนซิ่ววิ่งนำหน้าออกมาจากกระโจมเป็นคนแรกตามมาด้วยกงซุนซิ่วหมิงและปิดท้ายด้วยเหล่าบุตรหลานตระกูลกงซุน ท่ามกลางม่านฝนจอมยุทธหลายสิบคนถือคบเพลิงชุบน้ำมันไว้ในมือและยังมีจอมยุทธอีก2-3 คนที่ช่วยกันดึกเชือกขนาดเท่าท่อนแขนเด็กทารกเชือกเส้นนั้นขาดสะบั้นและหลุดลงไปในถ้ำในที่สุดก็ติดกับแล้วกงซุนซิ่วรู้สึกประหลาดใจและคนยินดีที่น่าประหลาดใจก็คือแม้แต่พลังของจอมยุทธหลายคนรวมกันยังลากวิญญาณร้ายตนนั้นออกมาไม่ได้ส่วนที่ยินดีเป็นเพราะคืนนี้ไม่เสียเที่ยวแล้ว เตรียมน้ำมันและตาข่ายให้พร้อม กงซุนซิ่วตะโกนสั่งการดังลั่นขณะที่กระโจนเข้าไปคว้าเชือกที่ถักด้วยเส้นเหล็กและเชือกป่านด้วยสองมือหญิงสาวส่งเสียงคำรามออกแรงดึงพอไร้มอกับเหล่าจอมยุทธที่อยู่ด้านหลัง วีดวีด